สวัสดีค่ะทุกคนห่างหายกันมานานกับการท่องเที่ยวนะคะ วันนี้นิดมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ชะอำนะคะ แล้วก็มีผู้สนับสนุนที่พักให้เราเราก็เลยมารีวิวให้เลยนะคะ โชคดีมากที่เขาหาที่พักให้เราได้ติดหาดเลยค่ะ หาดที่นี่เหมาะมากสำหรับเด็กๆนะคะ หาดสะอาดมาก น้ำสะอาดทรายก็ขาวนะคะ แล้วก็เรียบไม่มีหินอะไรเลยน่าเที่ยวมาก ปกติถ้ามาชะอำนะนิจะเช้าไปเย็นกลับ ไม่งั้นก็ได้ที่พักที่ไม่ติดหาดค่ะ แต่ครั้งนี้ถือว่า happy ได้ที่พักที่ติดหาด เดี๋ยวนิดมารีวิวเลยว่าราคาเท่าไหร่ยังไงที่ไหนบ้างนะคะ ตามไปเลยค่ะ ตามไปดูค่ะ และแล้วเราก็ถึงที่พักค่ะทุกคน ที่พักชื่อว่าชิมันตาค่ะ ถ้าอ่านผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เข้าไปถึงที่พักก็แม่บ้านก็มาต้อนรับค่ะ พี่แม่บ้านน่ารักมากเลยค่ะที่นี่ แล้วก็ขออนุญาตสวัสดีแล้วก็ขออนุญาตพี่ขอหนูขอเข้าไปถ่ายหน่อยได้ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย พี่เขาก็บอกเข้ามาได้เลยค่ะถ่ายได้เลยโซนแรกคือเราเข้าไปเราจะเห็นตู้เย็นเครื่องครัวนะคะ ของในครัวน่ะครบทุกอย่างเลยนะคะทุกคน แม้แต่ครกมีดเมิดแล้วก็เยอะด้วยนะ ไม่ใช่ครบแล้วน้อยนะ ครบแล้วเยอะมาก แล้วก็อันนี้คือโซนข้างหลังค่ะ สะอาดสะอ้านมากค่ะ เนี่ยดูดีมากนี่พี่แม่บ้านก็น่ารักมากเลย เขาแนะนำว่าเราใช้อันไหนบ้างแล้วส่วนไหนบ้างนะคะ นี่แอบไปดูห้องน้ำเขานิดนึงอันนี้ห้องโถงค่ะเนี่ยห้องโถง แล้วก็โซนของโซฟาคาราโอเกะได้เนี่ยพี่เขาแนะนำแล้วก็บอกว่าที่พื้นข้างหน้าจะมีต่างระดับเนาะระวังลื่นระวังอะไรก็แนะนำก่อนนี่เห็นไหมหน้าหาดนี่เป็นไงทุกคนชื่นใจเลยใช่ไหมคะถ้าเรามาทะเลเราเห็นแบบนี้นี่แสงก็ดีลมก็กำลังดีไม่แรงมากนี่ส่วนของหน้าบ้านเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราลุยในบ้านก่อนเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างข้างหน้านี้เราสามารถปิ้งย่างได้เลยแล้วก็เขามีเตาปิ้งย่างให้เราแล้วก็แถมถ่านให้ค่ะนี่แถมถ่านให้แล้วก็มีน้องเป็ดให้แล้วก็ที่มีถังน้ำแข็งข้างๆเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในอีกแล้วก็ขึ้นข้างบนดูห้องพักกันดีกว่านี่เนาะคืออันดับแรกที่จริงๆก็ต้องไปจองห้องนะถ้าสมปกตินิดจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆจะต้องจับสลากแต่ตอนนี้นิดซื้อสิทธิ์เราไปเลือกห้องก่อนเลยมีห้องนอน4ห้องนอนค่ะแต่3ห้องน้ำอันนี้เห็นไหมห้องนอนนี่เห็นไหม3ห้องน้ำมีห้องน้ำแค่3ห้องข้างล่างที่1ห้องนะคะเดี๋ยวจะพาดูห้องเล็กห้องใหญ่พี่เขาก็อธิบายว่าตรงไหนใช้ได้บ้างแล้วก็คุณสามารถเสริมห้องไหมแต่เรามา เขาให้ประมาณ10 ถึง 12 ท่านนะคะ เราขอ 12 แต่ที่เรามาเป็น 15 เพราะมีเด็กด้วยไง พี่เขาก็เลยบอกว่าไม่เสริมค่ะ เพราะเด็กนอนกับผู้ใหญ่ได้ ก็เลยไม่ต้องเสริม ถ้าเสริมเสียคนละ 500 บาท พี่เขาจะมีอาหารมาให้ อาหารเช้า แล้วก็ที่นอนมาให้ค่ะ ก็อธิบายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปดูห้องพักต่อ อันนี้ห้องพักเล็กค่ะ ติดกับห้องพักใหญ่เลย นี่ห้องนอน นี่ห้องนอนใหญ่ วิวดีที่สุดคือห้องนี้ค่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะ การถ่ายอาจจะแกว่งๆหน่อยค่ะ ไม่มืออาชีพ แต่จริงๆใจอยากให้รีวิวนะคะ จากใจจริงอยากให้รีวิวเนาะ นี่
เนี่ยทุกคนนี่คือด่านฟ้า
ได้ส่วนห้องของที่พักแล้วเราขึ้นดาดฟ้าเลยจ้า
ร้อนมากเลยแดดดีจริงเลยเนี่ยด่านฟ้าติดทะเล นี่ เราสามารถอยู่ข้างบนนี้ได้เลยปาร์ตี้ข้างบนได้เลยเขามีโซฟาให้อยู่ แต่เขาคุมไว้นะ นี่เขามีโซฟาให้ นี่ทุกคน วิวดีนะ
โอเค แต่ร้อนมากค่ะทุกคน วิวข้างบนดีมาก แต่ร้อนมาก รีวิวแค่นี้ บันไดก็ <laughs> เสียวมาก ค่อยๆไปค่ะทุกคน ลงมาก็ เจอสาวน้อยกำลังขนสัมภาระไปจองห้องนะคะ
น้องสาว
<laughs> หลังจากที่เราไปดูห้องเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูส่วนของสระว่ายน้ำนะคะ ใหญ่เหมือนกันค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็ไปทำกับข้าวก่อนนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะ ช่วยกันสาวๆ น่ารักมากทุกคนเลยอะ ขยันมากเลย เขาก็จะรู้หน้าที่ของเขาเลยว่าเตรียมอะไรบ้าง ทำอะไรบ้างเนาะ เราก็เลยมาเตรียมอาหาร ใครถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้นเนี่ย แม่จองตำส้มตำค่ะ ง่ายดี <laughs> แล้วก็แม่ก็ตำส้มตำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เด็กๆเขาจะรู้หน้าที่ของเขา นี่เห็นไหม ก็มือชิม เรียกมือชิมมาชิม ลองชิมให้แม่ดูหน่อยว่ายังไงยังไงอะไรแล้วแต่เนาะ รสชาติคนเรากินไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็หลังจากที่สาวๆชิม ช่วยกันทำงานห้องครัวสนุกสนาน แฮปปี้เนาะ ทำไปเม้ามอยกันไปหัวเราะมีความสุขกันทุกคน แฮปปี้ เรียกมือชิมมาอีกแล้ว อ้าว เป็นยังไงลูก เป็นไง อ่ะ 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 เป็นยังไง โอเค ขาดแม่ ขาดผงนัว ขาดผงนัว ต้องใส่ผงนัวตามนั้น เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่หน้าตาส้มตำของแม่ หลังจากที่แม่ตำส้มตำเสร็จเรียบร้อยก็มาดูพ่อครัวของเรานี่ มาดูพ่อครัวมือสมังเลยนะคะ เนี่ย
โอ้โหทำมา2 ปียังไม่ทะลุเลย
ไส้ทั้งนั้นนะคะเรามีไส้ย่าง
ยังไม่ได้เงินเลย
นี่ มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้น แล้วก็หลังจากไส้ย่างเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมีต้ม ส้มติงค่ะ ส้มติง ซุปเปอร์ค่ะ ซุปเปอร์ขาไก่ แล้วก็ นี่น้ำจิ้มเราพร้อมราดกับ
หมอได้แล้วลูก
หมูมะนาวนะคะ หลังจากส่วนในครัวเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปข้างหน้าค่ะ ไปส่วนข้างหน้าเลยจ้า นี่ข้างหน้าเขาจะมีปิ้งย่าง บาร์บีคิว แล้วก็ย่างเริ่มย่างแล้วนะคะทุกคน เริ่มกินเริ่มย่างเริ่มแบบสมังกันเลยนะเนี่ยแต่ละคนเนี่ย ต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองช่วยกัน โดยที่อัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องบอกเลย คุณยายก็วุ่นๆกับหลานอยู่ ส่วนแม่เสร็จหลังจากส้มตำแม่ก็ชิมอย่างเดียวค่ะ กินอย่างเดียวแล้วก็ชิมอย่างเดียว มีชวนคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์ YouTube นะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้นิดด้วยนะคะ จริงๆอยากทำให้มันเป็นสนุกสนานแล้วก็ให้ทุกคนมีความรู้เพิ่มเติมเท่านั้นเองค่ะ ขอบคุณค่ามากค่ะล่วงหน้าเลยว่าอยากให้กดไลค์กดแชร์บ้างนะคะ ส่วนหนุ่มๆแก๊งนี้ก็แอบพักเอาแรงเพื่อคืนนี้ยาวไกลนะคะเนี่ยนี่ เพราะเขาทำงานมาตลอด <laughs> จนอาจจะได้พักนี่คือวันนี้นะคะ เขาแบบสู้งานมากแต่ละคน นี่เราก็เริ่มค่ะ เริ่มโดยนี่บาร์บีคิวของเรานะจ๊ะ แล้วก็มีอาหารทะเลนิดๆหน่อยๆตามชอบนะคะ นี่ ผัดกันช่วยกันทำค่ะ คนนี้ย่าง คนนี้ปิ้ง คนนั้นทำ เขาน่ารักกันทุกคน ส่วนแม่นะคะ ไม่มีอะไรมากกว่า กินกับชิม
กล้องหน้า
กินอย่างเดียว ปู่ก็จะกินอย่างเดียวเนี่ย คุณ
อือหือ
ย่าก็จะกิน ส่วนยายก็วุ่นกับหลานจริงๆ <laughs> ต่างคนต่างก็เอาตามที่เราสะดวกสบายนะคะ ย่าชิมอย่างเดียวเนี่ย นี่มุมของคุณย่ากับคุณยาย คุกกี้กับหลาน หลานตัวแสบ หลังจากที่ชิมกินเรียบร้อย เดี๋ยวชวนกันว่าจะลงเล่นน้ำทะเลเนาะ ถือว่าวิวดีมากค่ะทุกคน ถ้าสมมุติมาเป็นครอบครัวใหญ่หรือแก๊งใหญ่ๆอะนะคะ แนะนำเลย เพราะว่าที่นี่เขาจุได้บ้านหลังนี้จุได้15 คน เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ที่เราไปอ่ะเพราะเรามีผู้สนับสนุนให้เรา ได้บ้านที่พักที่นี่นะคะ เราก็เลยมีโอกาสพาเด็กๆ ทำงานมา ได้พักผ่อนบ้างเนี่ย วัยรุ่นก็ช่วยกันกินบ้าง เที่ยวบ้าง เดี๋ยวเราได้ส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็ ลงไปข้างล่างเลยจ้า ลงเล่นน้ำทะเล ตามสบาย
รอกินกุ้ง ให้ไปย่างกุ้งไปก่อน
หลังจาก คุณปู่คุณย่าอิ่มยกหนึ่งแล้วก็เราลงเล่นน้ำทะเลกันเลยค่ะทุกคน น้ำทะเลก็น่าเล่นมากค่ะ ถือว่าใสแล้วก็หาดทรายก็ขาวละเอียดมากค่ะ พอเห็นม้าเราก็อดไม่ได้ ขอฉันถ่ายรูปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ลูกสะใภ้ก็สนับสนุนรูปอยู่สวยๆให้แม่เยอะเลยอะไรอย่างนี้ ได้แต่ถ่ายรูปค่ะทุกคน ไม่กล้าขี่กลัวค่ะ ได้รูปสวยๆมาเยอะมากค่ะทุกคน เห็นไหมวิวไหมทุกคนข้างหลังพระอาทิตย์เริ่มส่องแสงมาแล้วค่ะ สวยจริงๆ อยากให้ทุกคนมานะคะถือ ที่นี่หาดที่นี่เหมาะกับเด็กๆมากค่ะ เพราะว่า หาดก็ไม่ลึก หาดเรียบแล้วก็ทรายละเอียดมากเหมาะมากกับน้อง ตัวเล็กๆมานั่งเล่นทรายเล่นอะไรปลอดภัยค่ะ ส่วน วัยรุ่นหนุ่มๆนะ ก็มาเช่าบาบาน่าโบ๊ท ไป1ชั่วโมงค่ะ ที่นี่เขาให้เช่าชั่วโมงละ 1,500 บาทค่ะ วัยรุ่นก็เลยเช่าไป1ชั่วโมงไม่รู้ได้กี่รอบ แต่หลังจากนั้นร้องโอ๊ยกันทุกคนนะคะ ส่วนคุณย่าไม่กล้าขี่ค่ะ
ยัง
ได้แต่นั่งถ่ายรูป ได้รูปสวยๆมาเยอะเลยค่ะ หลังจากได้รูปเยอะๆแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นชายหาดกันค่ะทุกคน เล่นน้ำทะเลเบื่อแล้วเราก็ลงสระบ้างนี่พาตัวแสบลงสระจับไม่อยู่จริงๆค่ะทุกคน โหนางแสบมาก ชอบใหญ่เลยค่ะ หลังจากเล่นน้ำหิวแล้วมาต่อยก2จ้าทุกคน
สลบนางเจอทะเลสลบ รอบดึก ครอบครัวเรา คอหมูย่าง กุ้ง
บอกเลย อร่อยไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้
ตัวกินกับ เรายังไม่ยุบเลย
คนแก่ขอตัวจ้า ปล่อยวัยรุ่นเขาไป Morning ค่ะทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยวิวสวยมากจะบอกให้ทุกคน เราตื่นขึ้นมาบนที่นอนเนี่ยเราจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเลยค่ะ นี่ขึ้นที่นี่ตอนเช้านะ ขึ้นจะแรงมาก เราไม่สามารถเดินเล่นทะเลได้นะคะ เพราะว่าคลื่นแรงมากค่ะ ที่นี่ตอนเช้ามันเสียตรงที่ว่าเราไม่สามารถเดินแบบเดินเล่นน้ำทะเลอะไรได้ แต่วิวสวยค่ะ พระอาทิตย์สวยมาก นี่ทุกคนเห็นไหม คลื่นแรงเกินไป เด็กๆก็เลยเล่นน้ำไม่ได้ วัยรุ่นเขาก็เลย ต้องจ้างรถ เด็กๆเลยจ้างเจ็ตสกีเล่นของเขานะ เขาโทรไปแล้ว นี่ทุกคน นี่วิวด่านฟ้าของเรา เป็นยังไงบ้าง สวย ถ้านั่งจิบกาแฟก็ดีมากค่ะทุกคน ถือว่าใช้ได้มากในราคา 12,900 บาทนะคะ เห็นเขาบอกว่าปกติน่าจะ 14,000 15,000 นะ แต่ช่วงนี้เหมือนโควิดอะไรด้วยอะไรเงี้ย เขาลดเหลือ 12,900 บาท ถ้าอยู่ 10 กว่าคนเนี่ยตกคนละ 1,000 กว่าบาทนะคะ เขามีอาหารเช้าให้ด้วยนะทุกคน วิวตรงนี้สวยไหมคะทุกคน สาวน้อยตื่นเช้าไปชมพระอาทิตย์ขึ้นจ้า นี่ ก็ลงมาข้างล่างนี่พระอาทิตย์ก็เต็มที่แล้ว คุณปู่กับคุณยายนั่งคุยกันอะไรไม่รู้
คลื่นมันแรง
นี่เห็นไหม
เสียงก็เลยดัง
สำหรับคนแก่จะตื่นเช้าหน่อยนะ
พระอาทิตย์สวยมาก
วัยรุ่นยังไม่ตื่นเลยค่ะ สวยมากทุกคนแนะนำมากจริงๆ จริงๆว่าแฮปปี้ ระหว่างนี้ถ้ามีอ่างเราไม่ใช้ก็ยังไงเนาะ เลยมาตีฟองเลยค่ะ แต่รูปเราก็ขอไม่ลงนะคะ เพราะว่า ไม่เหมาะสมใน YouTube เนาะ อาจจะมีรูปบางบน IG ถ้าใครติดตามก็สามารถได้ดูรูปด้วย เดี๋ยวเราตีฟองแล้วก็ มาแช่ ตัวดูพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ เสร็จหลังจากเรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อยเราลงข้างล่าง แม่บ้านจะเอาอาหารเช้ามาให้เรานะคะ นี่แม่บ้านเขาจะเตรียมอาหารเช้ามา นี่เห็นไหมคะทุกคน จะประมาณ 10 คน 12 คนเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวลองนับด้วย นี่จริงๆเราเขามีอาหารของเราอยู่เนี่ยเขาจะมีข้าวผัดไส้กรอกแล้วก็ แกงจืดค่ะ แกงจืด ไข่ดาวอย่างเงี้ยถือว่าเยอะอยู่เยอะอยู่ค่ะทุกคน เยอะอยู่เนี่ยก็อิ่มนะ เพราะเรามีอาหารของเราอยู่ก็ไม่ซีเรียสเรื่องอาหารจริงๆปกติจะไปห้องพักทั่วไปอ่ะ ถ้าเป็นบ้านหลังๆแบบนี้จะไม่ค่อยมีอาหารให้แต่ที่นี่เขามีอาหารให้นะคะ ไม่รู้ ผู้สนับสนุนเขาคุยกันยังไงหรือว่าเขามีให้ด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันลองโทรไป
นี่ นี่อาหารเช้าค่ะ เขามีให้ ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว อย่าเพิ่งเรายังไม่มายาย กินข้าว ข้าวก่อน เขาไม่ได้สอนแบบนี้หรอจริงๆเขาไม่ได้สอนแบบนี้นะ เขาไม่ได้สอนแบบนี้ พี่เขาจะจับขานี้ แล้วก็
หลังจากกินข้าวอาบน้ำเรียบร้อยเราเก็บของเรียบร้อยเข้าที่เข้าทางให้แม่บ้านเหมือนเดิมนะคะทุกอย่าง แล้วก็เก็บของขึ้นรถจ้า จบทริปเท่านี้นะคะทุกคนเจอกันทริปหน้าค่ะดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นิดด้วยนะคะคลิปต่อไปนิดจะทำไปเรื่อยๆให้ทุกคนดูแบบบ้านๆของนิดนะคะขอบคุณมากๆค่ะทุกคน